สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่โต่ย อมไว้ ครับพี่น้อง ฝนตกเคิ่งมื้อครับมื้อนี้ ว่าจะไปยิงปลาบกก็เลยบ่ได้ไป เบิ่งครับ ขี้ดินเปียกบัด บ่ายมาบัดแดดพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เลยสิออกไปมุดน้ำยิงปลาจักคราว น้ำสิใสคือสิขุ่นบ่ฮู้เด้อ นี่แหละครับเสบียงเฮา ปืนมุดน้ำยิงปลากับหน้ากาก ตกอยู่ในตกเคิ่งมื้อ ว่าสิไปยิงปลาบกก็ได้ เลยสิได้ไปมุดน้ำ ไปครับ พ้อกันอยู่แท้ครับ แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ เสียสิได้ยิงพี่น้องเอ้ย ลุยซ้ายลุยขวาอยู่ครับ <laughs> ฮะ แต้มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนบัดนี้พี่น้อง ปลดก่อน ปลดก่อน ปลากาครับ ปลาเพี้ย โอ้ย ชุลมุนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ แต้มสองแล้วพี่น้อง มึง อันนี้ยังติดคาเงี่ยงอยู่พี่น้อง เกล็ดปลา สองเงี่ยงครับ บ่มีหลุดครับ หลุดยาก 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 มันก็มืดๆ แน่เด้อนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน แต้มที่สองครับ เอาครับพี่น้อง บ่มีอีกเลยครับ นี่ได้สองตัวส่ำนี้แหละ เร็วเบิ่ง สองแต้มครับ ขึ้นพี่น้อง ขึ้น นี่ครับ ตัวปลา ไป ขออนุญาตขึ้นก่อนพี่น้อง พ้อปลาสามตัวพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลากาเบิดครับ ได้ยิงสองตัวครับ ก็ยังดีอยู่ ก็ยังหมานได้สองตัวอยู่ เอาครับพี่น้อง ได้สองแต้มส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ ออกมาตอนแลงครับ ค่ำๆ ว่าแม่นน้ำสิบ่ใสกะไคเติบอยู่ครับ หมานอยู่พี่น้อง สองตัว ปลากาดำครับ หรือว่าปลาเพี้ยนี่แหละพี่น้อง สองแต้มครับ หมานอยู่ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันครับ สวัสดีครับ ไป เข้าบ้านครับ